Vivo X70 5G ในปี 2024 นี้กับราคาค่าตัวประมาณ 5,500 บาทขึ้นไป น่าใช้งานขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับ noomhaha2 Channel นะ คลิปนี้นะครับรีวิว X70 5G ของ vivo นะครับ ก่อนอื่นมาดูสเปคกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเช็คสเปคของ vivo เนี่ยง่ายมากเลยนะ กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เขาจะบอกเราค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะ ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับเป็น Dimensity 1200 vivo นะ RAM 8 ROM 128 นะครับ เป็น Android 14 นะ ตัวนี้แบตเตอรี่ 4,400 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็ว 44 วัตต์นะ หน้าจอนะครับ AMOLED 120 Hz นะ ไถฟีดนะครับ เล่นโซเชียลเนี่ยลื่นๆเลยนะ แต่ว่าข้อพิจารณาเลยลำโพงเดี่ยวนะครับ ในด้านการเล่นโซเชียลทั่วไปนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงเลยนะ ชิปเซ็ต Dimensity 1200 vivo เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ จุดเด่นของชิปเซ็ตตัวนี้นะ คือประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ควบคุมความร้อนได้ดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเล่นโซเชียลนะครับ หรือว่าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือว่าเล่นเกมก็ตามนะครับ
ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็ขอ test เป็นเกมเดิมนะ ก็คือเกม Asphalt นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการเล่นเกมของ Dimensity 1200 เนี่ย หายห่วงแน่นอนนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ เล่นมือเดียวนะ อาจจะแบบว่าดูแบบขัดๆหน่อยนะ เอาเป็นว่าให้ดูกราฟิกแล้วกันนะครับ อย่างเกมสามัญประจำบ้านเช่น ROV Free Fire อะไรพวกนี้เนี่ยก็คือปล่อยผ่านได้เลยนะ เพราะว่าแรงเป็นน้องๆ Snapdragon 888 นิดเดียวนะครับ แต่ว่าคุมความร้อนได้ดีกว่า แล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่านั่นเองนะทำให้เล่นเกมได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับผม นี่นะครับ เสียงเดียวนะคือ Vivo X70 เนี่ยเป็นซีรีส์เรือธงที่ให้ลำโพงเดี่ยวนะครับ ซึ่งปีนั้นนี่ก็โดนด่าเละเลยนะ ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ แต่ว่าจอเนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วก็อัตรา refresh rate 120 Hz เนี่ยไถฟีดลื่นๆ เล่นเกมฟินๆ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ test เกมนะครับ ให้ดูนะใน Vivo X70 5G นะเล่นได้สบายๆ หายห่วงอยู่แล้วนะครับตัวนี้
มาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเซนเซอร์หลักนะครับเป็นของ Sony IMX 766V ที่ย่อมาจาก vivo นะ ซึ่งนะครับ collab กับทาง ZEISS นะ จะมี bokeh ของทาง ZEISS มาให้เนี่ยถึง 4 แบบเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าภาพถ่ายบุคคลของตัว vivo เองเนี่ยสุดยอดมากๆนะ ถ่ายมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปบุคคลนะ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ 100% เลยนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ที่ให้มาเนี่ยแน่น ๆ เลยนะ ตัวช่วยการถ่ายภาพเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอเองก็ตามนะ แล้วก็ถ่ายไฟล์ RAW ได้ที่โหมด Pro ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ในส่วนของการปรับโหมด Beauty ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในโหมดบุคคลนะครับ ปรับได้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะ รวมถึงฟิลเตอร์เองก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพิเศษของทาง vivo ก็คือมีการใส่ท่าทางต่างๆ มาให้นะสำหรับใครที่คิดการโพสท่าไม่ออกในตัวนี้เนี่ยมีตัวช่วยที่ตอบโจทย์แล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับ คือเล่นยังไงก็ไม่หมดจริงนะ บอกเลยว่าเขาใส่ใจในการถ่ายภาพบุคคลเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับซีรีส์ X ตัวนี้นะ ในส่วนของวิดีโอนะครับตัวนี้สามารถถ่ายได้นะครับความละเอียดสูงสุดกล้องหลังนะที่ 4K 60 fps เลยนะซึ่งมากกว่าทาง Reno 7 Pro นะครับเป็นชิปเซ็ตตัวเดียวกันนะแต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกครับว่าเขา optimize มาสำหรับ vivo โดยเฉพาะนะก็เลยทำให้ถ่าย 4K 60 fps ได้นะแต่ถ้าเราชอบใส่ฟิลเตอร์หรือว่าชอบใส่ Beauty เนี่ยความละเอียดจะลดลงมาที่ Full HD 30 fps นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนั่นก็รวมถึงกล้องหน้าด้วยนะสามารถถ่าย Beauty ได้นะครับแล้วก็ถ้าเรา ใส่ Beauty หรือว่าใส่ฟิลเตอร์เนี่ย จะไม่สามารถปรับเบลอได้นะครับแต่พอเราปรับเบลอปุ๊บนะครับ Beauty ก็จะหายไปอันนี้ก็ต้องเลือกเอาเองนะว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะส่วนตัวแล้วขอใช้เป็น Beauty ดีกว่า และนี่คือตัวอย่างภาพของ Vivo X70 5G นะครับ บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะมี Eye Auto Focus ด้วยนะครับถ่ายยังไงก็ชัดถ่ายยังไงก็สวยนะเพราะว่ามีกันสั่น gimbal แบบ 3.0 มาให้อีกนะแล้วก็ bokeh ของทาง ZEISS เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะการทำ HDR เองก็เป็นธรรมชาติเช่นกันนะครับที่เซอร์ไพรส์นะการถ่ายตอนคืนเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับดูสิครับสวยกว่า S21 ของผมอีกนะเหตุผลที่ถ่ายตอนคืนสวยก็เป็นเพราะเลนส์ ZEISS นะครับมีการลดแสงสะท้อนของแสงไฟนั่นเองนะและตัวนี้เนี่ยก็ถ่าย macro ใกล้ๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นการ test วิดีโอกล้องหน้านะของ vivo นะครับ X70 นะ ก็ลองเดินดูว่ากันสั่นเป็นไงนะตอนนี้อยู่ที่ซันชายรีสอร์ทแก่งกระจานนะครับ อาจจะรีวิวช้านะเพราะว่า มาเที่ยวก็เลยเอามาด้วยเลยนะครับลองดูกันสั่นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดินปกตินะนี่คือยืดสุดแขนนะ ประมาณนี้นะสำหรับการยืดสุดแขนนะ ก็เฉลี่ยแสงได้ดีนะแต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD นะครับ30 fps นั่นเองนะ อันนี้ลอง test ด้วยความละเอียด Full HD 60 fps ดูบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่ฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ Full HD 30 fps นะครับลองเดินดูไหมว่าการสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ ลองเข้าโฟกัสหน่อยไหม ฮึบนี่นะครับเข้าโฟกัสก็ประมาณนี้นะฮะก็เบลอข้างหลังได้สวยงามเลยนะ ถือว่าทำมาได้ดีจริงๆนะครับตัวนี้ ทดสอบวิดีโอ 4K นะครับ Vivo X70 นะตัวนี้เป็นชิปเซ็ต Dimensity 1200 Vivo นะครับก็ลองดูว่านะครับทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะการปรับแสง HDR โหโดยรวมถือว่าประมวลผลได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอยู่ใน ตัว Reno 7 Pro ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนั้นถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps ไปได้นะซึ่งต่างจาก ทาง Vivo X70 ตัวนี้นะสามารถถ่ายได้ถึง 4K 60 fps ได้นะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะการสั่นแล้วก็ การปรับแสงเนี่ยผมว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับการสั่นเขาเรียก gimbal 3.0 ของ vivo นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้มาลองที่นะครับ 4K 30 fps บ้างนะ สังเกตเห็นได้ว่านะครับ การกันสั่นของ gimbal 3.0 เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าทาง 4K 60 fps อยู่เยอะเลยนะ นี่เดินถ่ายแบบนิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ยังมีอาการสั่นไหวเห็นบ้างนะครับ แต่นี่คือนิ่งกิ๊บเลยนะ โอ้โหทำมาได้ดีจริงๆนะ บอกเลยว่าสายถ่าย vlog ถ่ายงานเนี่ย ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้จริงเลยนะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตDimensity 1200 vivo อย่างที่บอกนะ ประมวลผลได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ การทำ HDR นี่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอแบบโหมด Pro นะ ซึ่งก็ถ่ายได้ถึง 4K 30 fps นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับแต่งได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้แบบเรียลไทม์เลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆลองดูนะเห็นไหมผมสามารถเปลี่ยนซีนเปลี่ยนอะไรแบบนี้เลยนะ ผมบอกเลยว่าสายถ่ายงานนี่เฮ้ยตัวนี้มันโอเคมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะและนี่คือโหมดวิดีโอตอนคืนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะโอ้โหถ่ายกลางคืนสวยมากเลยนะตัวนี้ไม่ใช่แค่วิดีโออย่างเดียวนะภาพนิ่งเองก็ถ่ายสวยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Vivo X70 5G นะบอกเลยว่าใครมีงบประมาณ 5,500 บาทเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นเลยนะครับตอบโจทย์สายถ่ายภาพบุคคลทั้งกลางวันและกลางคืนนะงานวิดีโอเองเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเล่นเกมก็ลื่นๆนะและควบคุมความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจน้องนะครับตัวนี้ผมขายเพียง 4,700 บาทเท่านั้นนะนี่คือสภาพของตัวน้องนะครับบอกตามตรงว่ารอบตัวเครื่องเนี่ยรอยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะแต่ว่าฝาหลังกับหน้าจอเนี่ยไหลริ้วรอยเลยนะครับสมเป็น vivo จริงนะอึดถึกทนมากๆเลยครับจอยังใสปิ๊งแบบนี้อยู่เลยนะส่วนใครที่คิดว่ารอบข้างไม่สวยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลไปนะผมก็มีเคสแถมให้นะเป็นเคสลายหลุยส์วิตตองอย่างนี้แหละครับใส่แล้วก็จะดูดีประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจด้วยนะโดยเฉพาะคนที่ชอบมือถือมือสองราคาดีมีรีวิวก่อนขายนะกดติดตามไว้ได้เลยวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ